Nillaya Tarot นะคะ และวันนี้ราศีตุลในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเช็ค Energy ให้กับชาวตุลกันเลย King of Wands ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ อืม อุ๊ย Queen of Wands มี Energy คู่ขึ้นมาด้วย คุณอาจจะดิ้วอยู่กับคนที่เป็นคู่ของคุณก็ได้นะคะ Nine of Pentacles แต่คุณก็แบบว่าเอออาจจะผ่านการช่วงที่ได้อยู่คนเดียวนะคะ โฟกัสกับตัวเองหรืออะไรแบบนั้น <coughs> คุณสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้แบบ ค่อนข้างมีเสน่ห์เลยนะคะ รักคุณรักตัวเอง รู้คุณค่าในตัวเองอะไรแบบนั้นเนาะ คุณมีความรู้สึกว่าโอเค ฉันอยู่ได้โดยไม่ต้อง พึ่งพิงกับใครนะคะ มีคนเขาอยากจะมีคุณในชีวิตนะ Two of Cups ใครคนหนึ่งที่รักคุณ คุณก็รักเขานะคะ เหมือนกับอยู่ในช่วงที่จะมีโมเมนต์ของการมี fall in love เข้ามานะคะ การตกหลุมรักอะไรแบบนั้นเนี่ย energy คู่ขึ้นมานะคะ King นะคะ ราชาไม้ถือไม้เท้า แล้วก็ราชินีถือไม้เท้านะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนั่นเองนะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่อยากจะมีกันและกันในชีวิตนะคะอืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าแล้วใน energy ของเขาเป็นอย่างไร เขาคนนั้น ในช่วงนี้เป็นอย่างไร สามดาบเขาน่าจะเคยผ่านความเจ็บปวดในเรื่องราวของความรักมาก็ได้นะคะ หรือรู้สึกผิดหวังเสียใจกับเรื่องของความรักเนาะ เขาเคยเปิดออปชั่นนะคะ อาจจะมีคนคุยนะคะ คุณอาจจะมองว่าเขามีตัวเลือก คนคบคนคุยอะไรแบบนี้ทางเลือกก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะมีในเรื่องของ <coughs> การแบกรับภาระอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะดูเขาดูยุ่งๆกับเรื่องของการงานนะคะ ดูเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยมีเวลานะคะ อาจจะมีงานรัดตัวหรืออะไรแบบนั้นนะคะ มี energy ของ The Star ราศีกุม แล้วก็ The Chariot ราศีกรกฎเข้ามานะคะ คนคนนี้เขาดูแลตัวเองได้ดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะ แล้วก็อาจจะแบบเหมือนกับดูแลตัวเองผ่านการฮีลตัวเองเยียวยาตัวเองมาแล้ว เคยเสียใจเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าๆมานะคะ แล้วก็สามารถที่จะกลับมาดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะ เขาอาจจะมี energy ที่ห่างไกลจากคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีระยะห่างระยะทางกับคุณก็ได้นะ หรือมีในเรื่องของความแตกต่าง ระหว่างคุณกับเขานะคะ มีการแตกต่างเรื่องของอะไรได้บ้าง อายุ เชื้อชาติสัญชาติศาสนานะคะ ความคิดความเชื่อทัศนคติอะไร แบบนี้นะ ที่มีความแตกต่าง แต่ก็เข้ากันได้อย่างลงตัวนะคะ แต่ว่าคุณกับเขาก็อาจจะมีอะไรที่แบบเหมือนเป็น สิ่งที่กั้นกลางระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะมีการต้องเอ่อดูเหมือนแยกห่างอะไรแบบนี้นะ ก่อนที่จะได้มา บรรจบพบเจอกันนะคะ หรือว่าเขาอาจจะอยากเดินทางมาหาคุณด้วยนั่นเอง เอาละนี่ก็คือใน energy เขาคนนั้น ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มของ ชาวตุลในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร สถานการณ์และแนวโน้มนะคะเจ็ดถ้วย อาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะก็อาจจะ มีในเรื่องของอะไรล่ะ การตัดสินใจต่างๆในชีวิตนะคะที่มีสิ่งนู้นสิ่งนี้เข้ามาทำให้เลือกทำให้ต้องตัดสินใจนะรวมไปถึงเรื่องราวของความรักเนี่ยก็อาจจะอยู่ในช่วงที่คุณนะคะ ดูว่า มีคนนู้นคนนี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะเลือกยากเหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะเมื่อกี้เขาก็มีเจ็ดถ้วยอาจจะเป็นเขาด้วยที่แบบเออต่างคนต่างก็กำลังอยู่ในช่วงของการหานะคะคนที่ใช่ นะการหาเป็นลักษณะ soul searching นะคะหาคนที่มีจิตวิญญาณร่วมกันอะไรแบบนั้น Page of Swords อาจจะมีการแบบสืบส่องนะคะนี่ไง The Lovers ลัคนาราศีมิถุน การที่พบเจอนะคะใครบางคนที่รักกันนะในลักษณะที่แบบเหมือนเป็นพรหมลิขิตทำให้ได้มาเจอกันเมื่อมองตากันนะคะหรือว่าได้สัมผัสกันจะรู้ว่าเออคนนี้แหละที่ <coughs> เรารู้สึกแตกต่างเหมือนไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนนะคะทำให้รู้สึกถึงความรักความหลงไหลความ ห่วงหาอาทรนะคะแล้วก็ความอยากที่จะมีในชีวิตนะอยากที่จะ มีเขาอยู่ในชีวิตอยากที่จะมีอนาคตร่วมกันอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่มันก็เหมือนกับเออมันก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็น ทางเลือกตัวเลือกของกันและกันอยู่หรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการเพิ่งเริ่มต้นนั่นเอง Page of Cup Energy ของ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะคุณจะได้มีโมเมนต์ของการ หวานๆในการที่จะพูดคุยในการที่จะเริ่มต้นนะคะส่งข้อความสวีทนะมีโมเมนต์ดีๆที่ทำให้รู้สึกว่าจิตใจสดชื่นแจ่มใสอะไรแบบนั้นนะคะ The High Priestess เนี่ย คุณจะมีเซนส์ดีในช่วงนี้นะคะอาจจะแบบถามหัวใจตัวเองอยู่นะ ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่เราต้องการเขาเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะ King of Cup น่าจะมีใครบางคนที่ก็อยากที่จะเอาหัวใจมามอบให้กับคุณนะคะส่วนตัวคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ นะคะเป็นคนที่เห็นอกเห็นอกเห็นใจคนอื่นเป็นอย่างดีนะแม้แม้ว่าจะอาจจะมีสถานการณ์อะไรรอบตัวที่จะต้องฝ่าฟันก็ตามนะคะแต่ว่า คุณก็สามารถที่จะดูแลคนอื่นได้ดี เนี่ยเป็น energy ของเขานะคะ คนที่โดดเด่น คนที่มองดูแล้วมีเสน่ห์ มีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จต่างๆนะคะ มีความเป็นคนที่อาจจะเป็นไอดอลนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียง มีความสำเร็จระดับสูงอะไรแบบนั้นนะ Five of Cups แต่อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่แบบว่า เคยผิดหวังอกหักเสียใจมานะคะ แล้วก็ยังอาจจะเอ่อเข็ดขยาดกับในเรื่องของความรักหรือความเสียใจที่เกิดจากความรักก็ได้นะคะ Five of Cups บางคนก็อาจจะเหมือนกับเออมันมันก็ยังไม่ลืมอดีตที่ผ่านมาสักทีเดียวอะไรแบบนั้นนะคะ Judgment เนี่ยก็มาถึงละมาถึงในช่วงระยะเวลานะคะที่อาจจะต้องตัดสินใจว่าเราควรจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งไหมนะคะหรือว่าเอออยากที่จะอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วก็พรหมลิขิตที่จะนำพานะคะคุณและคนรักเนี่ยนะคะว่าจะให้มาบรรจบพบเจอกันหรือจะให้ไปต่อต่อกันด้วยนั่นเองเอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวเราจะไปดูข้อความในใจของเขานะคะที่มีต่อคุณเขาอยากจะบอกอะไร I really want to contact you but I don't think I should. ฉันอยากจะติดต่อหาเธอมากๆเลยแต่บางครั้งก็คิดว่าเอ๊ะจะติดต่อดีไหมเนาะหรือว่าไม่ควร I think I see you everywhere. ฉันมองไปทางไหนก็มีแต่เธอนี่ก็คือแบบคิดนะคะวกวนหมกมุ่นวุ่นวายว้าวุ่นใจอยู่กับคุณนั่นเอง I just don't want to be a loser in front of you. บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าไม่ต้องการจะเป็น loser นะคะหรือผู้แพ้ต่อหน้าคุณ I just need time to think. ฉันต้องการเวลาในการคิดทบทวนคิดสระตะก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรลงไป It's too hard to keep pretending. มันยากนะที่จะแกล้งทำบางทีอาจจะแกล้งในเรื่องของการวางฟอร์มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะวางฟอร์มว่าเออเฉยๆหรือว่าไม่สนใจอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขาต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขากัน I love you unconditionally นี่ไงฉันรักเธออย่างไม่มีเงื่อนไข My life is not together as it seems แต่ชีวิตของฉันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นนะมันก็มีบางอย่างที่เธออาจจะไม่รู้ก็ได้ I want to tell you how I feel อยากจะบอกถึงความรู้สึกที่แท้จริงให้เธอฟังเลยล่ะ I want to feel that way again อยากที่จะมีความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง I wish I could take back my word ถ้ามีคำพูดไม่ดีบางอย่างอะไรที่พูดกับเธอ ฉันก็อยากที่จะถอนคำพูดนั้น เอาละต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู เส้นทางแห่งความรักนี้นะ จะต้องผ่านอะไรกันมาบ้างสำหรับชาวตุลในเส้นทางนี้ commitment Runner and Chaser Love Message Divine Timing and Find the Key เอาละในเส้นทางนี้นะคะ เหมือนกับว่าจะต้องมีการสื่อสารกันนั่นแหละ ในเรื่องของการส่งข้อความรักต่างๆให้กับกันนะ แต่อาจจะสังเกตว่าบางทีถ้ามีฝ่ายที่รุกมากไปอีกฝ่ายหนึ่งก็จะถอยห่างนะคะ แบบเหมือนเป็นผู้วิ่งไล่ตามนะคะ แล้วก็ผู้วิ่งหนีอะไรแบบนั้นนะนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในช่วง process นี้อาจจะต้องแบบ อย่าเพิ่งวิ่งไล่ตามกับความรักมากเกินไปนะคะ อาจจะมีการคาดหวังกันในเรื่องของการมี commitment นะ การที่มีความรักที่มั่นคงผูกมัดสักที หรือว่าอยากแต่งงานสักทีแล้วอะไรแบบนั้น Divine Timing เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ หรือว่ารอเวลาที่เหมาะสมนี่แหละ ที่จะทำให้ความรักเนี้ยมันสมความปรารถนานั่นเอง Finding the key อาจจะต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาหรือกุญแจบางอย่าง ในที่นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของอะไรล่ะ งานแก้ไขนะคะ ในเรื่องของเนี่ยการที่ถ้ารู้สึกว่าคลั่งรักมากเกินไปและอยากจะไล่ตามอะไรแบบนี้นะ ก็อาจจะต้องเพลาๆลงด้วยนะคะ หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้น นะ ใครที่ต้องการที่จะรีบมีคอมมิตเมนต์มากเกินไป อาจจะต้องเข้าไปจัดการแก้ไขด้วยนั่นเอง เอาละ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร หรือว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม Wish upon the star เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ ที่คุณจะอธิษฐานนะคะ ต่อดวงดาวหรือต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะ แต่ที่อย่าลืมก็คือ love yourself หันมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองให้มากๆนั่นเอง อู้มี commitment ขึ้นมาอีกแล้ว <coughs> นะคะ การมั่นหมายแต่งงาน อาจจะเป็นเรื่องของการคาดหวังมากเกินไปนะคะ <coughs> พยายาม let go นะคะ ปล่อยวางในเรื่องนี้นะ หรือว่าใครที่เจอปัญหา เอ่อ เจอคนที่ยังติด commitment อะไรเงี้ย คงจะต้องปล่อยไปก่อนนั่นเองนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของ การเข้ามาสอนในเรื่องของจิตวิญญาณของเรานะคะ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่บางคู่อาจจะต้องเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการที่จะต้องปล่อยวาง การรักแบบไม่มีเงื่อนไข นะคะ สำหรับคนที่ไปเจอคนที่ติด commitment ต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆแบบ เป็นลักษณะของคู่ Twin Flame ได้เหมือนกัน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคำแนะนำจาก Angel This could be the one คนนี้แหละอาจจะเป็นคนที่ใช่นะคะ คุณคนที่คุณเจอแล้วนะสำหรับคู่รักคู่โรแมนติกนะคะ engagement การมั่นหมายและการแต่งงานนะคะ Pay attention to the red flag คุณจะต้องพิจารณาดูดีๆนะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ตอนนี้ที่คุณเจอเนี่ยนะคะ หรือที่กำลังจะเจอเนี่ย มันมักจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะ กับการแต่งงานการมั่นหมายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นสัญญาณเตือนเนี่ย มันก็มีได้สองอย่างว่าการที่ใครสักคนหนึ่งจะผูกมัดเร็วเกินไปนะคะ มันก็เป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะต้องค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาไปนะ ส่วนใครที่แบบยังมีฝ่ายที่ติดคอมมิชเมนต์เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่คุณจะต้องทำตัวเองให้เป็นอิสระจากตรงนี้ก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ลองปรึกษานะคะ ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเพื่อนนะ บางทีอย่าคิดเองคนเดียวนะ ลองปรึกษาคนที่มีประสบการณ์ก็ได้ และข้อคิดนะคะ ข้อคิด ข้อคิดที่จะให้กับชาวตุลในวันนี้ก็คือ nothing wrong with you ไม่มีอะไรผิดนะคะ คือคุณไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ask for help เนี่ยอาจจะต้องขอความช่วยเหลือนะ ถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกต่างๆนะคะ forgiveness is the freedom การให้อภัย you get what you believe คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อ และ leave the past behind ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังนะคะ ใครมีอดีตที่แสนเจ็บปวดอะไรก็พยายามนะคะ ที่จะปล่อยไปนั่นเอง คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณนะคะ และสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารับดูดวงส่วนตัวนั่นเอง คอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดใครคนนั้น ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดาย สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot และให้ทุกคนโชคดีมีความสุขไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ